ไม่ใช่อัตราดอกเบี้ยรายปี เช่นนั้นคงจะเป็นอัตราดอกเบี้ยรายเดือนสินะ เจ้าประเมินค่าธุรกิจของข้าต่ำไปหรือไม่ แต่ว่าหากเป็นดอกเบี้ยรายวันมันก็จะดูสูงเกินไปนะ ไม่ ฟังข้าให้ดี ดอกเบี้ยของโอรสเทพผู้นี้ก็คือคิดตามเวลาต่างหากล่ะ ดอกเบี้ยของข้าคิดทุกๆ1 ชั่วโมง 20% มันทำกำไรให้ข้าอย่างมหาศาล อะไรนะ ดอกเบี้ยก็เป็นไปตามที่ข้าบอกไปเมื่อครู่นี้ เจ้าจะว่าอย่างไร เจ้าระวังหัวของเจ้าหน่อย นี่เจ้าหมายความว่าอย่างไร คิดดอกเบี้ยกับข้าถึงขนาดนี้ ข้าจะทุบหัวเจ้าให้แหลกไปเลย โอ๊ะ หัวเจ้านี่แข็งชะมัด ใหญ่ตัวร้าย เจ้ากล้าตีหัวโอรสเทพผู้นี้เลยหรือ เอาละ ไปโฉโฉ เจ้าออกไปก่อน ครั้งก่อนองค์ชายเจ็ดสลบไปทันทีที่ถูกนางทุบหัวเช่นนี้ ข้าต้องขอชื่นชมโอรส14หัวของเจ้านี่แข็งจริงๆ ฉินชู ตอนนี้เจ้าเป็นหนี้หินวิญญาณทั้งหมด 113,200 ก้อน ชดใช้มาซะ ไม่เช่นนั้นก็ส่งนายหยวนจูมาแทน เส้นตายคือภายในวันนี้ ฮึฉินชู ตอนนี้เจ้าคงจะทำตัวไม่ถูกเลยสินะ ดันไปเป็นศัตรูกับโอรส14แค่นี้ก็รู้ชะตากรรมของเจ้าแล้ว ด้วยพื้นฐานการฝึกฝนของโอรส14สามารถใช้แขนข้างเดียวยกตัวโอรส18ได้สบายๆ ฉินชู ข้าอยากรู้นักว่าเจ้าจะทำอย่างไรต่อไป ชูหยวนป้า ที่เจ้ามาครั้งนี้ความจริงคือเจ้าต้องการนายหยวนจูใช่หรือไม่ ถ้าข้าบอกว่าใช่แล้วมันยังไง ฉินชู ตั้งแต่ที่ข้าเติบโตขึ้นมา ข้ายังไม่เคยถูกผู้ใดทำร้ายทุบตีมาก่อน ฉินชู หากวันนี้เจ้าไม่ยอมจ่ายมาในราคาที่ข้าพึงพอใจ เจ้าก็อย่าหาว่าข้าใจร้ายกับเจ้าเลย เจ้าอยากจะโดนอีกเช่นนั้นหรือ ที่เจ้าว่าไม่มีใครทำร้ายเจ้าเลย นั่นก็เพราะเจ้ายังไม่เคยพบกับข้าผู้นี้ เจ้าหมายถึงอะไร ฉินชู หากเจ้าคิดจะสู้กับข้า ข้าเกรงว่าเจ้าจะได้รับความอับอายเปล่าๆ อะไรกันโอรส14หรือว่าเจ้าไม่อยากได้นาหยวนจูแล้ว นี่ยังไงล่ะ ข้านำมันออกมาให้เจ้าแล้ว